ข่าวดีสำหรับชาวสะพานใหม่นะครับ ที่วันนี้โชว์รูมรถยนต์ GAC M18 สาขาสะพานใหม่ ได้เปิดบริการอย่างเป็นทางการแล้วณบริเวณถนนพหลโยธินติดกับ BTS สถานีสายหยุดเลย เดี๋ยวพามาชมกัน พื้นที่โชว์รูมมีขนาดค่อนข้างใหญ่มาก ห้องรับรองสะอาดสะอ้าน และของพรีเมียมที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้เลย พร้อมให้บริการครบทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการการขายนะครับกับทีมเซลล์ที่สุดแสนจะน่ารัก โปรโมชั่นสุดแจ่ม และบริการหลังการขายครับ อย่างศูนย์บริการดูแลเช็คระยะ กับทีมช่างที่ผ่านการอบรมอย่างดีมีคุณภาพ การสำรองอะไหล่ชิ้นส่วนรถยนต์ที่สำคัญสำคัญอย่างเพียบพร้อมไม่ต้องรอสั่ง เพื่อมุ่งมั่นสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าคนพิเศษอย่างคุณ นอกจากนี้ทางโชว์รูมรถยนต์ GAC M18 สาขาสะพานใหม่ยังจับมือร่วมกับ iGreen Plus ผู้ให้บริการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำจ่ายไฟเร็ว แรงทะลุ 100%และตบท้ายด้วยไฮไลท์สุดพิเศษ M18 Mobility จัดแสดงรถยนต์ GAC M8 Plug-in Hybrid รถยนต์อเนกประสงค์สไตล์ VIP ที่ทั้งสวยหรูหรา แรงและประหยัดน้ำมัน สามารถมาดูตัวจริงและทดลองขับกันได้นะครับ สุดท้ายนี้โชว์รูมและศูนย์บริการรถยนต์ GAC M18 เปิดให้บริการแล้ววันนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนพหลโยธินครับ ติดกับ BTS สถานีสายหยุดนะครับทางออกที่ 2 นะครับ ชาวดอนเมืองบางเขนสายไหม ก็สามารถมาได้เลยครับที่นี่นะครับ สนใจติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นะครับ เบอร์โทร 081 556 6667 นะครับ หรือว่าจะเป็น Line แอดแล้วก็เป็นผู้เพจที่ขึ้นให้บริเวณด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ